บ่ดีกะสร้างออกไปแล้วคือออกไปเท่ากับว่าคุณไม่ให้เกียรติองค์กรเรามาได้กะสร้างบ่เอาขึ้นเพราะหยังเราต้องการสร้างคนใหม่ๆขึ้นมาเขาปั่นได้อยู่มีกำลังปั่นอยู่ได้อยู่นี่มีแต่ผู้มีโซเชียลซอยกัน
ค่ะ
แมน
ปั้นซอยกันสร้างได้เบิดอ๊ะอายเกิดจากใครเกิดจากนี่ทุกคนเนี่ยแม่นบอ
ค่ะ
แม่
ซอยกันปั้นกันสร้างขึ้นมาจากพี่จากน้องที่ผู้เบิ้งคุณผู้ชมซอยกันปั้นซอยขึ้นมาเช่นกันเจ้าค่อยได้ซื้อว่าอ๊ะอายสกุณาพรที่พี่น้องหักอยู่ในมือนี้นะครับแล้วก็ <laughs>
เอออันนี้ก็บอกความจริงเด่นให้ฟังบอกความจริงให้ฟังเพราะประเด็นประเด็นข้ามมีก่อนหน้านี้แล้ว
โอ้ เขาชอบเป็นภาษาจังดิ
เออแม่นบ่
เออ
ประเด็นไม่ดูไม่ติดตามมีมาก่อนหน้านี้แล้ว
จำไว้
ใจน้ำ
โอ้ย
<laughs>
ห้องห้องนี่คืออย่างคะ
ห้องนี่เลี้ยใจ
เหลือใจ
บ่ได้ไปตามเอาไผดอกบ่ได้ไปตามใครทั้งสิ้น
เออ
อืม
นะครับไม่ได้ไปตามใครเอาใครไม่เคยไปตามใครทั้งสิ้นไว้เลยครับไม่เคยไปตามเอาใครแล้วก็คนที่ออกไปแล้วฟังไว้นะบ่ต้องบ่สูบ่ต้องมาคืนมาสู้สิได้กลับคืนมากูบ่เอาเทบอเออ
โอเค
นักดนตรีหลายคนออกจากนี้ไปกูไล่ออกกับมี
เออ
อีหลี
เป็นยังเป็นยังแม็ก
ห้วยไม่คิดนะครับผู้ลางคนโอ้ยขึ้นรถมาสั่นหอมก็หอมเผาเผาเออเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวก่อนฮะไปซักผ้า
ค่ะ
<laughs> นะครับกะ
อ่ะ
ว่านะครับพวกเราทุกคนเนี่ยหัก
ค่ะ
หักหักลูกหักหลานนะครับก็เลี้ยงเป็นลูกเป็นหลานเพราะแห้งแล้วใหญ่อยู่นี่กินอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่เลี้ยงให้ใหญ่อยู่นี่เป็นหยังสิบ่หักแม่นบ่แม่
ค่ะ
แม่นค่ะ
แมนค่ะ
แม่นค่ะ
ฮักซุคนนะคะ
ครับอยู่นี่คือเอาง่ายๆผมไม่รู้ดอกว่าองค์กรอื่นเป็นยังไงแต่ว่าองค์กรนี่ไม่มีใครแบ่งพรรคแบ่งพวก
ค่ะ
แมนอีหลีค่ะ
บ่มีผู้ใดตั้งก๊กตั้งแก๊งแบ่งแยกเพื่อที่จะสร้างเรื่องให้กันและกันนะครับขันผู้ใดตั้งก๊กขึ้นมาสามสี่คนเบ้าเพื่อนผู้นี้เฮ็ดให้ผู้นี้เสียหายโน่นนี่นั่นคอยเตะผ้าหมากอีหลีคอยเว้าซื่อซะ
แม่นค่ะ
แมนไฟนี่ผ่านมาหลายวงวง
จริงๆ
ค่ะ
หน่อยวงใหญ่วงระดับประเทศแม่ไฟก็อยู่มาแล้วนะคะพี่น้อง
คือบ้าน
บ้านหลังนี้ไม่มีคำว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกไม่มีคำว่าแบ่งแยกทุกคนหักกันสามัคคีกัน
แมน ครับคือ
หัวหน้านกนี่ก็เปรียบเสมือนอาย
อ่า
ค่ะ
คือเอายังไงว่าหมอลองหมอลำนะครับขันมีผู้ใดตั้งโน่นนี่แน่บ่ต้องฮอดมือหนูกับพงศกรดอกไอออดจัดการแล้ว
ค่ะ แมนค่ะ
ออดบุญชลินนี่เคลียร์แล้วจัดการแล้วตัวที่มาตั้งแกงกันตัวที่ไปเว้าพื้นหมู่แบบนั้นให้เขาเสียหายจังสันจังสี่บ่ได้เด้เขาบอกเขาบอกได้ว่างสองเทียเท่านั้นเด้เทียที่สามนี่อีหลาบักลาตัวเก็บเสียผ้าขึ้นเมื่อซะเด้อไอออดเบ้าดีเป็นตานายแต่โคตรเจ็บอ่ะเป็นไงอ่ะเออเออ
อ่า อ่า อ เออ
เบ้าดีเป็นตะนายแต่โคตร
เขาเรียกว่าแบบนิ่มๆ
เออ
เออ
ลาคันตัวที่มาเฮ็ดให้หมู่เสียหายแบบจังซี่เด้อนั่นลาอันตัวเสียก็เก็บเสียผ้าเมียซาตัวยังมาอยู่เปียงเขาเปียงน้ำเพิ่นนี่โอ้แต่เจ็บปวดอ่ะ
โอ้ ยเบียงเขาเบียงน้ำนี่เจ็บ
เปียงเขาเปียงน้ำน่ะอ่าอันนี้คือเล่าให้ฟังว่ายุนี่บ่มีการตั้งกกตั้งแก๊ง
เออ ค่ะ
แม่นค่ะ
นะครับยุนี่บ่มีไผหัวล้านเลือนคู่
ค่ะ
เข้าใจบ่ยุนี่เฮานะครับให้เกียรติกันและกันผู้น้อยให้เกียรติผู้ใหญ่นะครับผู้ผู้เฮ็ดบ่เป็นอยากได้ความรู้เข้าหาผู้ผู้เฮ็ดเป็น
ค่ะ
ยุนี่เป็นจังซี่นะครับถึงถึงแม้ว่าเฮาบ่ได้เว้าอีหยังกะสร้างส่วนมากเรื่องดราม่าคำดราม่าต่างๆมันออกมาจากข้างนอกมันไม่ได้มาจากข้างในเลยเพราะพวกเราไม่ได้ตั้งพ่อไปอะไรนะบอสนกไปไหว้วันแม่
ค่ะ เออ
ก็ไม่เห็นเอาลูกไปด้วยมันชี้จักรยานไปใส่ตัวข่อยน้ำหาบ่พอ
และเออ
เข้าใจบ่แบบเด็กน้อยไหมความสนุกสนานของมัน
แม่นค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงหลายๆนี่ เห็นหลานขี่รถไกลออกไปนี่คอยอยู่ฟังพุ่นคอยต้
เออ
<laughs>
องลาดทางบอกเด้อค่ะบอส
แมน
ครับ
บอกซุ่มสิไปน้ำให้เบิ่งน้องเบิ่งลูกเด้อลูกหลาน้อง
เออ
คือ
แห่งกำลังดื้อน้ำก็แห่งหลายจังสี่ได้แม่พัด
เออ แมน
แม่นค่ะ เรา
ทุก
เด็ก
เป็นห่วงเนาะ
คนในที่นี้เป็นห่วงหมดเลย
ครับแมนเด็กน้อยกับน้ำเนี่ยมันถือกันแต่ดินะครับ
เออ จับปูมาบัน แมนค่ะ
แมน
แม่นเวลาออกงานกับสร้างไปกับนูนี่นะครับย่าคะหนูอยากเล่นน้ำค่ะเพียพูดว่าได้นอนสิตายปะนี่ไปนั่งเฝ้าเขาอ่ะไปนั่งเฝ้าเขาเล่นน้ำนะแม่เราก็จะค่อยให้ไปรับไปนอน
เออ ได้พาหลานไป <laughs> ค่ะ
นะครับซึ่งคือการการปั้นเด็กหรือการเลี้ยงเด็กเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรยากกว่าเลี้ยงผู้ใหญ่อีก
แมน